ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ ครับมื้อนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งโครงการโครงการขุดลอกนะครับขุดโครงการโคกหนองนานะครับ โคกหนองนาของเป็นของการเป็นโครงการของรัฐบาลนะครับ ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับมื้อนี้ ครับนี่นะครับที่ทุกท่านทุกพี่ๆทุกท่านเห็นเด้อนี่ก็จะเป็น โครงการโคกหนองนาครับ โคกหนองนาเป็นโครงการฟรีของรัฐบาลครับ นี่ก็จะเป็นหน้าของแต่ละคนนี่นะครับ จะลักษณะแตกต่างกันเนาะมันก็จะมีโครงการแบบนี้ก็จะมีแบบว่ามีแบบแบบให้เลือกนะครับ แบบให้เลือกหลายแบบนะครับ ซึ่งแบบตัวนี้ก็จะเป็นแบบปลาวาฬนะครับ แบบปลาวาฬแล้วก็จะมีปลาวาฬจะมีสองตัวครับ ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เพิ่นก็มาปักหลักไว้นะครับเมื่อเช้าเพิ่นก็มาวัดแบบวัดหยังไว้มื้อนี้เมื่อวัดแล้วนะครับ วัดแล้วเขาก็จะมาขุดขุดนะครับอันนี้เป็นปลาวาฬรูปปลาวาฬนะครับก็แล้วแต่ของเจ้าของนานะครับ ว่าจะอยากได้แบบแบบใดจั่งซี้นะอยากได้แบบแบบใดครับจั่งซี้อันนี้ก็เป็นใช้พื้นที่นะครับ ทุกคนอาจจะถามว่าใช้พื้นที่จักไร่ในการขุดโคกหนองนา โคกหนองนาตัวนี้นะครับเพิ่นก็ใช้สามไร่นะครับ พื้นที่สามไร่ พื้นที่สามไร่นะครับ พื้นที่สามไร่อ่าสามไร่มันก็แล้วแต่คนเนาะ บางคนก็ว่าบางคนก็พื้นที่น้อยนะครับ เขาก็เขาก็จะใช้รูปแบบอื่น มันก็จะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกครับ เป็นโครงการของเราเอง โครงการของหลวงครับ นี่ครับขุดฟรีนะครับ เป็นโครงการขุดฟรีของเรา นี่นะครับ ก็ข้อดีของการขุดโคกหนองนาเนาะ มันก็สิสามารถกักน้ำได้ กักน้ำได้ สามารถปลูกพืชปลูกผักได้นะครับ ปลูกปลูกผลไม้ได้ นี่เป็นข้อดีของโครงการนะครับ ซึ่งนานี้เคยลอก เคยขุดข้างนะครับ เพิ่นเฮ็ดขุดอ้อมนาเลยนี่เห็นบ่ขุดอ้อมนานี่ ซึ่งพ่อพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็ขุดไว้แล้วตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับ ก่อนเพิ่นสิมาเฮ็ดเข้าโครงการนี้ นี่นะครับเพิ่นก็ขุดอ้อมนา นี่ครับ ขุดออกมา น้ำก็เต็มครับ เพราะว่าช่วงฤดูน้ำนี่ เฮานี่สิสามารถเก็บน้ำได้ เก็บน้ำได้ สามารถเลี้ยงปลาได้ครับ เอาง่ายๆ สามารถเลี้ยงสัตว์น้ำได้ นั่นเอง นี่นะครับ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่สามไร่ครับ นี่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเลย สี่เหลี่ยม ความกว้างผมก็แบบเพิ่นก็เท่าใด แปดสิบ แปดสิบเมตร ความกว้างของเพิ่นผมก็บ่ได้เอาแบบมาให้เบิ่งนะครับ นี่ ลักษณะนี้ นี่ก็เป็นสระเก่าครับ สระเก่า สระลูกเก่าก็อยู่นี่ ซึ่งสระลูกเก่า ดินโลมครับ อืม สระลูกเก่า ผมจะให้เบิ่งสระลูกเก่า นี่ นี่นะครับ ก็จะขุดไปเบิ่งเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนี่ครับ อ๋อเพิ่นเอาน้ำ น้ำเข้าสระครับนี่ เพราะว่าพื้นที่มันต้องขุดร่องเนาะ ขุดจากนี่ ขุดจากร่องนี้ไป ไปถมร่องเก่านะครับ มันบ่ได้ขนาดของเพิ่นนั่นนะ ซึ่งมันบ่ได้ขนาด นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ขุดทางนี้ไปถม ขุดทางนี้ไปถมทางนั้น นี่นะครับ อันนี้ครับ ก็จะขุดไปส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาให้เบิ่งรูปแบบเต็มนะครับ เมื่อขุดเสร็จแล้ว โครงการโคกหนองนานะครับ โคกหนองนาของเฮานี่ รูปปลาวาฬนี่ มันเป็นแบบใด มันสิเป็นออกจั่งใดออกมาเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตาม ติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ ยามผมอัพคลิปใหม่สินะ คลิปใหม่สิได้มีคลิปใหม่เข้ามาให้มึงอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังกำลังกำลังใจอ่ากำลังกำลังใจให้ให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ